แต่ถ้าอยู่กับทั้งขายผมคิดค่าขายไปละห้าสิบนะ แต่ถ้าแบบนี้ลาแล้วครับพอมันโตระยะขึ้นราคือระยะสี่วันแรกครับ ถ้าเกินจากนั้นไม่ขึ้นราแล้วครับ
เรามีตลาดปลาสด เรามีตลาดของ คือเป็นตัวแต่เก่งเลยครับพ่อชอบของอะไรครับ เยอะแยะนะครับมากับพวก
ขอความไปคนดี วันวาง
สีบ้านแหลมใสฝึกซ้อมโดยค่ะอาจารย์
วอนเจ้า มาอยู่
รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดตลาดนัดบ้านโคกไร่ในวันนี้ผลิตภัณฑ์ในราคาที่ไม่เป็นธรรมบริหารจัดการตลาดนัดชุมชนได้อย่างมั่นคง
วันนี้ บริเวณแห่งนี้ ได้เป็นจริงเป็นความฝันเสียที รับความร่วมมือ เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายท่านจะต้องสบายใจว่า
วัวควายลูกอ่อนถูกซ่อนถูกตา ยังคลอดยังนา ลอยมาจากฟ้า
สิบห้าปีแล้ว นะฮะตลาดแห่งนี้เป็นสาวแล้วนะ
และวันนี้ก็กลับมาสานต่อให้กับทุกท่านชาวสงขลา